สวัสดีค่ะคุณผู้ชมการเลือกรับประทานผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงในช่วงโควิดแบบนี้นะคะทำให้ร่างกายของเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีหนึ่งในนั้นก็คือส้มโอค่ะซึ่งมีแหล่งเพาะปลูกนะคะในพื้นที่หลายจังหวัดซึ่งส่วนใหญ่จะติดกับชายทะเลนะคะทำให้ได้รสชาติของส้มโอที่มีความแตกต่างกันค่ะ
ด้วยสภาพภูมิศาสตร์ของสมุทรสงครามเนี่ยมีความเหมาะสม มีความเป็นพิเศษจากที่อื่น ก็เลยทำให้ส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงคราม ซึ่งเป็นสินค้า GI นะครับที่ได้รับความนิยมสูงเนี่ยเป็นสินค้าที่ คนอยากจะมาซื้ออยากจะมาชิมนะครับแล้วก็เชิญชวนเกษตรกรนะครับได้ให้ความสำคัญในการที่จะเข้าถึงการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องทั้งหลายนะครับถ้ามาสมุทรสงครามนะครับก็มาชิมส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงคราม แล้วก็ซื้อไปรับประทานนะครับนอกจากรสชาติดีแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายนะครับเพราะว่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับมีแร่ธาตุหลายอย่างนะครับมีทั้งโพแทสเซียม มีวิตามิน B1 B2 B3 นะครับที่จะบำรุงร่างกายนะครับและที่สำคัญส้มโอเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยระบบการขับถ่ายได้ดี เพราะฉะนั้นคุณค่าของส้มโอเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายนะครับ แล้วก็ไม่ลืมนะครับว่าส้มโอที่อร่อยที่สุดนะครับก็ต้องส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามครับ
ได้รับฟังข้อมูลดีๆ และการกล่าวเชิญชวนจากพ่อเมืองสมุทรสงคราม ก็ทำให้รู้สึกว่าอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวสวนส้มโอด้วยตัวเองซะตอนนี้แล้วละสิ นึกถึงภาพการไปท่องเที่ยวในสวนผลไม้ คงจะมีความสุขอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะนอกจากจะได้ชื่นชมสัมผัสธรรมชาติต้นไม้ที่ร่มรื่น ที่สำคัญนะคะ งานนี้คงได้ทดลองชิมส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงคราม รสชาติจะอร่อยสมคำร่ำลือหรือไม่ตามมาเลยค่ะ ทริปนี้เที่ยวฟินฟินทิน GI กับส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามค่ะ
สวนส่วนมากสวนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็จะเป็นสวนยกล่อง นะครับเป็นการใช้วิถีชีวิตที่อยู่คู่กับเมืองน้ำเขาต้องบอกว่าอยู่กับเมืองน้ำ เราเป็นพื้นที่ราบลุ่ม เราเลยกลายเป็นพื้นที่มีท้องร่องมีดินซะครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่งนะครับมันเลยเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่าง ทำให้พื้นที่ดินแถวนี้จะเป็นพื้นที่ดินสีเหลืองเขาเรียกว่าดินสีเหลืองคือดินเป็นดินไม่ตาย ก็คือมีการสาดเลนจากท้องร่องขึ้นมาเนี่ยคือปุ๋ยที่ตกค้างอยู่ในน้ำนะครับมันก็เลยสร้างความโดดเด่นให้ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน
ส้มโอเขาใหญ่เนี่ย หรือว่าส้มโอทุกๆพันธุ์เนี่ยสายพันธุ์ของเขาเนี่ย ของพันธุ์เขาใหญ่ ของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย เหมือนกับว่าถ้าเราจะต้องดูแลเขาอย่างดีถ้าเราดูแลเขาไม่ดีการติดลูกเขาจะติดลูกยาก เพราะฉะนั้นอะตอนที่กำลังจะออกดอกเนี่ยเราต้องตัดแต่งกิ่งแล้วบำรุงให้เขาให้อิ่ม แล้วจะติดลูกง่ายมากแต่ถ้าเราปล่อยแบบธรรมชาติเลยต้นหนึ่งก็จะอยู่ที่2ลูก3ลูกแต่ถ้าเราดูแล บำรุงแล้วใส่ปุ๋ยให้ตามเวลาของเขาอะ เขาก็จะติด เยอะมากเลยครับติดลูกง่ายมากครับ ปัญหาของส้มโออ่ะ <coughs> น่ากลัวที่สุดก็คือรากเน่า เพราะรากเน่าเนี่ย มันเกิดจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกเนี่ยเราไม่ได้เอามาหมักมีความร้อนสูงพอเราเอามาใส่อ่ะหนักๆเข้ามันก็เลยเกิด โคนเน่าผมก็เลยลองหาวิธีแก้ใช้รากเทียมรากเทียมเนี่ยที่เราจะใช้เนี่ยก็มีต้นมะกรูด ต้นมะสังต้นมะฟิด หรือว่าจะเป็นเมล็ดส้มพันธุ์ทองดีก็ได้ฮะเราเอามาเพาะไว้แล้วเพื่อนเราทาบเพราะว่า เมล็ดจำพวกนี้จะไม่มีรอยฟัน ฮะถ้าเราสามารถ เปลี่ยนพันธุกรรมได้เรามาเสียบยอดแทนการรากเน่าเนี่ย มันก็จะน้อยลง
ของเราเป็นส้มโอสามน้ำนะครับก็จะมีน้ำเค็มน้ำจืดแล้วก็น้ำกร่อยนะครับซึ่งลักษณะของผลนะครับก็จะเป็นทรงกลมนะครับจุกจะเห็นไม่เด่นชัดนะครับที่ขั้วมันแต่ว่าที่ก้นนะครับก้นจะ ก็เห็นไม่ชัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเมื่อผลแก่ ที่ก้นจะบุ๋มเข้าไปเล็กน้อย สำหรับสีของผลนะครับ ส้มโอขาวใหญ่จะมีสีเขียวอมเหลืองกุ้งใหญ่น้ำเยอะแต่ไม่แฉะนะครับไม่แฉะหมายถึงว่าเวลาเราแกะนั้น จะไม่เปื้อนมือจะมีน้ำเยอะรสชาติจะหวานนะครับถึงหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับความหวานจะอยู่ที่9บิกขึ้นไปนะครับสำหรับส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามครับที่นี่จะได้เปรียบอยู่นิดนึงก็คือว่าของเราถ้าสังเกตสวนส้มโอที่นี่นะครับจะมีคลองน้ำเข้าทุกสวนนะครับทุกพื้นที่มีคลองนะครับเกษตรกรจะมีการเขาเรียกว่าลอกเลนหรือว่าขึ้นเลนนะครับทุก2ปีนะครับซึ่งตะกอนหรือว่าขี้เลนนะครับที่อยู่ในร่องสวนนะครับจะเป็นแหล่งที่สะสมธาตุอาหารนะครับซึ่งเกษตรกรก็จะลอกเลนขึ้นมาใส่ เพื่อเป็นการบำรุงต้นไปในตัว ส้มโอที่นี่จะเป็นสินค้า GI ของจังหวัดนะครับซึ่งในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรสมัครนะครับเพื่อที่จะขอ GI นะครับแล้วก็จะเกษตรกรจะต้องผ่านการอบรมนะครับให้ได้คุณภาพตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็เราจะมีคณะกรรมการนะครับที่จะออกมาตรวจสอบนะครับสวนนะครับซึ่งเกษตรกรที่จะได้ GI นั้นจะต้อง จัดการสวนตามระบบ GAP ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อผลผลิตนะครับออกก็จะมีการเอาผลผลิตไปตรวจนะครับว่าความหวานได้หรือเปล่า
ขณะนี้เราก็มีการส่งเสริมและก็ให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ จากการประสบการณ์ที่เราทำแล้วเรา นำเกษตรกรที่เป็น GI เข้าร่วมงานต่างๆทำให้ปริมาณและผลผลิตของเขาที่มีอยู่เนี่ยสามารถจำหน่ายได้ในราคาที่สูงก็เป็นสิ่งที่เชิญชวนให้กับคนที่แบบว่า ยังไม่ได้ขึ้น GI สนใจที่จะมาขึ้น GI เพราะว่าสินค้าถ้าเมื่อได้รับเครื่องหมาย GI แล้วมีมูลค่าที่สูงกว่าปกติอะค่ะ
เราก็สร้างการรับรู้ว่าการที่เป็นสินค้า GI หรือได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับเกษตรกร มันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของชุมชนมันเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจเพราะฉะนั้นพอเกษตรกรรับรู้เขาก็เข้าใจถึงความสำคัญเราก็พยายามที่จะให้เขาได้ยื่นคำขอแล้วก็ทางกระบวนการเนี่ยเราก็จะให้ทางทีมของเกษตรกับพาณิชย์เนี่ยช่วยสนับสนุนเป็นการควบคุมในกระบวนการผลิตให้เป็นไปตามข้อกำหนดต่างๆ
เกษตรกรหรือผู้ประกอบการเมื่อได้รับเครื่องหมายเนี่ยสินค้านั้นต้องคุณภาพดีถึงแม้ราคาจะสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปผู้บริโภคก็สนใจที่ซื้อสิ่งนั้นทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่สูงกว่าราคาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะคะก็มีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ
ทุกผลผลิตนะคะก็ต้องมี ขอบข่ายของเขานะคะส้มโอที่ได้รับมาตรฐาน GI นะคะเขาจะมีบ่งบอกอยู่ว่านะคะ ผลผลิตต้องสวยได้รูปทรงตามลักษณะของส้มโอนะคะจุกไม่สูงเกินไปนะคะแล้วก็ขนาดของผลผลิตเนี่ย จะพอประมาณนะคะอยู่ที่ประมาณน้ำหนักโล 4 ขึ้นไปถึงไม่เกิน2โล 2อันนี้คือมาตรฐานที่ เกษตรกรผลิตได้ตามนี้แล้วก็เนื้อนะคะหลังจากที่แกะเนื้อมาแล้วเนี่ยรสชาติของเขาเนี่ยจะมีความหวานพอประมาณนะคะ ต้องไม่ต่ำกว่า9บิตนะคะ ขึ้นไปนะคะอยู่ที่9บิต10บิต11ถึง14 15อันนั้นคือความหวานที่แต่ละส่วนทำได้นะคะ ในส่วนของการตลาดส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามนะคะ ส่วนถนอมจิตเองเนี่ยมี การจำหน่ายออกทั้งสองอย่างก็คือในเรื่องของการจำหน่ายต่างประเทศนะคะ คือเน้นประเทศจีนเป็นหลักนะคะ ผลผลิต 60% นะคะ ที่เก็บมาในแต่ละรอบนะคะ เราทำการส่งประเทศจีนนะคะ อีก 40% ที่เหลือนะคะ จะเป็นผลผลิตที่ได้คุณภาพเนื้อที่แก่จัด แล้วก็ จำหน่ายให้กับผู้บริโภคภายในประเทศนะคะ ของเราเน้นการผลิตที่ ผิวอาจจะไม่สวย แต่เนื้อได้คุณภาพ มีรสชาติที่หวาน แล้วก็ของเราเองรับประกันลูกค้านะคะ ผลใดที่ลูกค้าซื้อไปแล้วมีปัญหาทานไม่ได้หรือว่าเกิดความเสียหายของเรารับประกันรับเคลม 100% นะคะ ซึ่งในการส่งของเราเนี่ยเราสามารถส่งออนไลน์ให้กับลูกค้าที่สนใจนะคะ สั่งซื้อได้ค่ะ
สินค้าส่งออกเนี่ยจะเป็นตลาดหนึ่งที่เราสามารถกระจายและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร จึงขอให้เกษตรกรรักษานะมีความซื่อสัตย์ในการที่ส่งของถึงแม้ว่าช่วงนั้นปริมาณจะมีมากนะคะก็ต้องรักษาคุณภาพไว้ค่ะ
ตลาดส้มโอส้มโอเป็นไม้มหัศจรรย์ ผมคิดว่าส้มโอเนี่ย จะต้องโตไปอีกเยอะแล้วก็คนที่ปลูกส้มโออ่ะผมว่าไม่ผิดหวังหรอกครับเพราะว่าส้มโอเป็นไม้มหัศจรรย์ หนึ่งไม่จำเป็นต้องตัดเลยเวลาตอนแก่สามารถเลี้ยงต่อไปได้อีกแต่ถ้าเป็นผลไม้อื่นต้องตัด ผมถึงได้ ยกว่าเป็นไม้มหัศจรรย์ สามารถเก็บต่อได้ถ้าเป็นผลไม้อื่นต้องตัดครับ ตลาดของเราเราจึงได้ว่ายาวไกลและส้มโออ่ะ ทานแล้วจะดีนะครับเพราะมันมีวิตามินซีสูงครับสามารถทานแล้วก็จะไม่ค่อยแก่เหมือนเจ้าของสวนอย่างเงี้ยครับ
แท้ๆต้องลักษณะแบบนี้ทรงแป้นกลม ค่ะ แล้วก็มีหลายไซส์นะคะ คือถ้าอันเนี้ยราคาคืออยู่ที่ลูก 80 2 ลูก 150 บาท แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าอย่างนี้ลูกละ130 2 ลูก 250 คือราคาบวก แล้วก็จะมีจัมโบ้แต่วันนี้เราไม่มีนะคะ ถ้าจัมโบ้อยู่ที่ลูก 150 ถึงลูกละ180 ตลาดที่เราส่งขายเราจะส่งขายตลาดจตุจักรมีนบุรี แล้วก็อีกหลายที่นะคะ จริงๆ แต่เราจะออกบูธอยู่ที่อตก.อยู่เป็นประจำค่ะ แล้วก็ตามงานของกระทรวงต่างๆ คือเป็นสินค้าโอท็อปด้วย เพราะว่าของเราเป็นปลอดสารเน้นคือเน้นปลอดสารเลยค่ะ เพื่อผู้บริโภค แล้วก็เป็นผลไม้ที่ดีท็อกดีมาก นิยมรับประทานเพราะเป็นเนื้อหวานอมเปรี้ยวและกากเยอะจะทำให้ระบบขับถ่ายดี
ผลผลิตออกทั้งปีครับมันเป็นไม้ทวายมันเป็นลักษณะไม้ทวายแต่จะแก่ จะออกจะแก่เนี่ยจะไม่พร้อมกัน นะครับมันจะออก หลายๆรุ่นในต้นเดียวกันเนี่ยครับทั้งแก่ทั้งอ่อนทั้งลูกเล็ก นะครับก็จะเห็นอย่างที่เห็นนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ตอนนี้ส้มโอของเรานะครับเป็นส้มโอที่ได้ รับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับฉะนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ขอ ในนามของสำนักงานเกษตรจังหวัด สมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับสมัคร ร่วมขอรับตราสัญลักษณ์ GI ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอนะครับแล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับเพื่อ ที่จะให้ส้มโอของเรานะครับ ยกระดับมาตรฐานในเรื่องของราคานะครับก็จะเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม
ส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2553 เป็นส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ที่มีผลค่อนข้างใหญ่ มีขนาดเส้นรอบผลประมาณ 17-24 นิ้ว น้ำหนักเริ่มที่ 1.2 กิโลกรัมถึง 2.5 กิโลกรัม ทรงผลกลมสูงไม่มีจุกเด่นชัด ท้ายเรียบ เมื่อแก่จัดจะมีก้นบุ๋มเล็กน้อย ผิวเรียบ สีเขียวอมเหลือง ต่อมน้ำมันใหญ่ เปลือกหนา เปลือกด้านในสีขาว เนื้อกุ้งมีขนาดใหญ่ สีขาวอมเหลือง ส่วนรสชาติจะหวานถึงหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย รสเข้มข้น มีน้ำมากแต่ไม่แฉะ ค่าความหวานต้องไม่ต่ำกว่า 9 องศาบริก สำหรับพื้นที่ปลูกอยู่ในเขตตำบลบางขันแตก ตำบลท้ายหาด อำเภอเมือง อำเภออัมพวา และอำเภอบางคนที ยกเว้นตำบลยี่สาร และแพรกหนามแดงของจังหวัดสมุทรสงคราม
การที่เรามี GI อ่ะเวลานักท่องเที่ยวมาถามเนี้ย คุณมีใบ อะไรให้ดูไหมคือเป็นยังไงไหม เนี่ยคือ เป็นสำคัญเลยที่เราก็มีทุกใบที่ว่าทางจังหวัดให้เราสามารถแล้วก็ทางห้างทางผู้รับเราเนี่ยก็จะต้องถามเลยว่าคุณมีใบ GI ไหมอะไรไหมก็เป็นตอบรับที่ดีพอเขาเห็นปั๊บเขาจะยืนยันเลยว่า สินค้าเราเนี่ย ดี
ปัจจุบันมีเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนตลอดจนผู้ประกอบการนะคะที่ได้นำส่วนที่ไม่ใช่เนื้อส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามอย่างเช่นส่วนที่เป็นเส้นใยสีขาวและเปลือกนะคะแทนที่จะทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์แต่ว่ากลับนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายสร้างรายได้เพิ่มมูลค่าถือว่าเป็นการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษค่ะหรือว่าจะเอามาต่อยอดผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์ทำเป็นขนมขบเคี้ยวก็มีออเดอร์ตลอดเช่นกันค่ะ
สินค้า GI เนี่ยมันบ่งบอกว่า มันมีคุณลักษณะพิเศษของสภาพทางภูมิศาสตร์ ซึ่งอย่างที่เรียนว่าที่นี่นะ ก็คือว่าเป็นดินที่เกิดจากการทับถมของตะกอนนะครับที่ปากอ่าวไทยที่แม่น้ำแม่กลองเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความสมบูรณ์ของแร่ธาตุนะครับแล้วก็ลักษณะของน้ำเนี่ยมีความเป็นน้ำกร่อยน้ำกร่อยก็คือมีความเป็นด่างนะครับ ก็จะมีแร่ธาตุที่ปนมากับน้ำกร่อยส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามก็ต้องที่นี่เพราะว่าเกิดจากสภาพภูมิศาสตร์ที่นี่นะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับทางเกษตรกรก็เพราะว่า มูลค่าหรือ ราคาเนี่ยก็จะสมกับคุณค่าก็จะต้องราคาสูงกว่าส้มโอทั่วไปเพราะว่ารสชาติดีกว่านะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า เป็นการเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคด้วยนะครับพอเป็นส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามเป็นสินค้า GI เนี่ยนะครับผู้บริโภคก็สามารถมั่นใจได้ในคุณภาพของส้มโอสมุทรสงครามครับ
ส้มโอเป็นผลไม้ที่สามารถนำมารับประทานได้ทั้งแบบอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานเลยนะคะ โดยในช่วงร้อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าได้ทานเนี่ยนอกจากจะทำให้สดชื่นแล้ว ยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกให้มีรายได้อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดก็คือรายการ อินโนไลฟ์ ในสัปดาห์นี้ พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 13:30 น.ถึง 13:55 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ